สวัสดีค่ะ วันนี้ไปรับลูกพี่น้อง แฟนบ่ว่างก็เลยไปรับลูกชายอยู่โรงเรียนค่ะ
Ai.
เดินไปประมาณ10 นาทีนี่แหละค่ะ
Äiti.
ครับลูก ฝนตกพี่น้องมื้อนี้
Äiti, onko kebabia paljon?
โอเคแบบเมื่อวานหนูกินแล้วไงลูก
Onko paljon?
<laughs> อยากกินเกีบับพะนะ เอาขี้เถ้ามาโหยพี่น้อง ให้มันละลายเร็วๆ เพราะว่าขี้เถ้ามันสีดำเนาะค่ะ สีดำมันอมความร้อนค่ะ ถ้าสีขาวหิมะมัน สะท้อนแสงขึ้นไปเนาะค่ะ ถ้า มันจะละลายสาก็ ถ้าเอาขี้เถ้าโหยนี่มันจะละลายเร็วพี่น้อง เพราะว่ามันสีดำมันอมความร้อน เมื่อวานแฟนแม่ส้มกะ ขึ้นไปตรงเขานี่ค่ะ เอาขี้เถ้าไปโหยกับลูกซ้ายเนาะค่ะ เพราะว่า เพื่อจะได้เฮ็ดโรงปลูกผักค่ะ ถ้าหิมะละลายแล้วก็จะได้ทำโรงปลูกผักเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องด้านบนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้ อากาศบ่หนาวพี่น้องบวก2 องศา คือยังสงสิอากาศร้อนเร็วปีนี้พี่น้อง มีความรู้สึก แต่ว่ากลางคืนก็ติดลบอยู่พี่น้อง กลางคืนก็-6บางมื้อก็มี-10อยู่ค่ะ แต่กลางวันช่วงเดือนมีนานี่กลางวันก็สิมีแสงแดดเนาะค่ะ กลางวันก็อากาศอุ่นกลางคืนก็ยังติดลบทุกวันค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ ตรงหลังบ้านนี่ พาเพื่อนๆมาเบิง นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เฮ็ดสวนแล้วพี่น้อง แม่ส้ม เพาะต้นกล้าหลายแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะ ไอ หิมะมันนั่น ยุบลงแล้วค่ะ เพราะว่ามันอากาศบวกนะคะพอบวกแล้วมันก็เป็นน้ำมันก็ยุบลง กลางคืนมันอากาศติดลบมันก็ แข็งเป็นน้ำแข็งค่ะก็เลยเดินได้ ช่วงก่อนนี่เดินบ่ได้พี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ เอาขี้เถ้ามาโหย หนาวไหมลูกไม่ได้ใส่ถุงมือ ถุงมือหนูเปียกหนูออกไปเล่นข้างนอกกับคุณครูใช่ไหม โอ้ยลม โอ้ยลมหดเข้าปุ่นนะ โอ้ยลมพี่น้องว่าสิขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ลมบัวเลย นี่ค่ะ อู้ลมลมลมพี่น้อง ลูกซ้าย <laughs> ลูกซ้ายเด็กน้อยมันตัวเบาเพิ่นกับบ่ลม <laughs> นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ระวังลื่นลงไปนะลูก มันมีกุหลาบมีหนามกุหลาบระวังลูก หนามกุหลาบเนี่ยมันมีไอ้นี่เจ็บ มัม โอ้กางเกงยีนแม่ต้องซักแล้วนี่ ครับ
Äiti
ฮะ เดี๋ยวแม่โทรหาอีซ่าให้แม่โทรหาพ่อให้ โอ้ โอ้ย
Ota hanska.
<laughs> พี่น้องกับชีวิตหัว โอเคนะคะโอ้ยเอาเหี่ยวแล้วบ่เนี่ยฉี่แล้วลูกโอเคนะคะ สำนีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ